สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้สิพามา เบิ่ง สวนหญ้าของ พูนแสวงฟาร์ม หญ้าหวาน ญี่ปุ่น หญ้าหวานอิสราเอล อันนี้ หญ้าที่เขาปลูกไว้ ได้ประมาณเดือน แน่นี่แหละครับนี่ก็เริ่มที่พอตัดแล้ว แต่ว่าตัวนี้เริ่มตัดแล้วครับนี่ ตัดไปน้ำครับ ตัดนี่ตัดมื้อนี้แล้วนี่ อันนี้ก็สิรอ เป็นมื้ออื่น อันนี้เขาตัดแล้วออกแล้วมันแตกดีๆพี่น้อง เบิ่งกอเดียวครับนี่ ประมาณ เป็น50หน่อพุ่นแล้วครับ แต่กอดีอยู่พี่น้องใช้ได้อยู่ ตัวนี้ตัดออกใหม่ ตัวนี้ตัดมือวานนี่ มือก้อนนี่ ได้3 มื้อ ตัด3 มื้อแล้ว เริ่มเห็นหน่อหลายแล้วครับ หน่อหลายแล้ว มีแต่หน่อครับ มันแตกขึ้น อันนี้เขาตัดมือวาน นี่ ตัวนี้ตัดมือนี่ครับเนี่ย ตัดมือนี่ ตัดมือนี่อันซุ้มทั้งใต้นี่ก็ จะตัดลงไปเรื่อยๆนะครับตัดให้งัว แล้วก็ ซุ้ม ที่เหลือ พันก็เหลืออยู่ด้วยครับพี่น้องเด้อใครสนใจก็ จัง ติดต่อมาก็ได้ครับก็สิเหลือแน่อยู่ดอก ช่วงนี้บ่ได้จ้งไว้หลายปานใด มัน น้ำขึ้นบ่ทัน น้ำบ่หลายปานใด กับ งัวเฮาก็กำลังเลี้ยงหญ้ามันหลายตัว ในฟาร์มก็ประมาณ10 ตัวพี่น้อง เดี๋ยวค่อยไปเบิ่ง งัวในฟาร์มเฮาตอนเอา หญ้าไปให้มันกินดีบ่พี่น้องหญ้า อันนี้เขาตัดแล้วประมาณ อาทิตย์หนึ่งครับเนี่ย นี่แหละครับ ซุ้มที่ เอาล้อ ตัดให้งัวมันพอตัดแล้วครับก็ตัดไปเรื่อยๆ มือละแถว แถวหนึ่งต่อ มือหนึ่ง แถวหนึ่งต่อมือหนึ่ง มันเลย หญ้ากำลังเริ่มสิออกก็สิเหลือหลายแล้วนี่ครับพันธุ์มันใครสนใจบ่พันธุ์มันเนี่ยพันธุ์หญ้าครับ มันที่เหลือก็สิได้หลายเติบอยู่แล้วครับพี่น้อง ถ้าผู้ใดมีหม่องปลูกก็ สนใจกับอันนี้ได้ครับ ติดต่อพูนแสวงฟาร์มได้ครับ พันธุ์หญ้านะครับเด้อ ซุ้มที่เราจงมันเหลือที่เหลือปลูกแล้วครับ เนี่ยยาวดีอยู่ อันนี้ประมาณ4 เดือนแล้วนะพี่น้องเนี่ย ซุ้มพันธุ์นั่นนี่ ปลูก เกิดดีครับว่าแต่มีหม่องปลูก มันก็ตัดขยายพันธุ์แล้วแล้วครับบาดนี้ขยายพันธุ์ออก ปลูกหลายบ่ได้น้ำมันบ่พอครับน้ำบ่พอก็สิบ่งาม ปลูกประมาณ2 ไร่ ประมาณ2 ไร่ ซุ้มนี้ก็พันธุ์ที่เขาจงไว้ก็สิได้หลายเติบอยู่ดอกครับพี่น้อง หาผู้ใดสนใจก็ ติดต่อได้ครับ เดี๋ยวสิทิมท้ายเบอร์โทรไว้ให้ดอกครับ มันช่วงนี้จงหลายเพราะนั้นได้มัน หญ้าบ่พองัว ปลูกหลายก็บ่ได้พี่น้องน้ำกำลังหัดปลูกคือกันล่ะครับพี่น้องแต่ว่าหา ใช้ได้อยู่ผมก็ว่าดีอยู่ ผมก็กำลังปลูกคือกัน อันนี้รุ่นแรกครับนี่ รุ่นแรกรุ่น ปลูกหุ่นแรกมันเลย ขยายพันธุ์ออกมันเหลือจากปลูกแล้วครับ นี่ซุ้มที่เขาตัดออกแล้วไปปลูก เกิดดีดอกพี่น้องใช้ได้อยู่ ขอให้น้ำเขาพอ นี่ครับขอหนึ่งนอนหนึ่งเนี่ยบ่แม่นหน่อยๆเลยล่ะพี่น้องตัดออกแล้วตัดจำๆนะพี่น้องเด้อ ผมทดลองเบิ่งตัดจำๆนี่ดีอยู่ ใส่ได้อยู่ มันกำลังขยายใหม่คือกันครับแต่ว่าอันนั้นมันเหลือแล้วล่ะเหลือปลูกเขา ถ้าสิจงพันธุ์ก็จงได้อีกคือกันล่ะครับแต่ว่ามันยัง หญ้าบ่ทันได้พร้อมดีปานใดก็เลยบ่ทันได้จงหลายปานใด นี่ครับให้มันจงก็ได้เบิดแล้วครับนี่ แต่ว่างัวมันกำลัง รอหญ้าอยู่ ก็เลยตัดไปเรื่อยๆ เขาก็ขายท่อนละบาทละพี่น้อง ตัดขายท่อนละบาทซื้อเพิ่นมาก็ท่อนละบาทคือกันแหละครับ แต่ว่าเขาหาบ่แม่นจำกัดปานนั้นดอกเพิ่นก็100เพิ่นก็สิแถมไปแหน่คือกันล่ะครับ อันนี้ตัวเขาปลูก วาง ประมาณเดือนกว่าๆแล้วครับเนี่ย ใกล้จะพอตัดแล้วครับเนี่ย คือน้ำใส่ปุ๋ยกำลังงาม ปลูกผสมป่าหญ้าตัวนี้บ่ หญ้าหลายโพดพี่น้องมัน จักอันไหนงามตัวอันไหนงามบ่ถือปุ๋ยเขาแหลอามตามอยู่
พาไปเบิ่ง
งามไปนำกันเบิด
พาไปเบิ่งฟาร์มเด้อ
บัดนี้สิพาพี่น้องขึ้นมาเบิ่งตัวแปลงเขาปลูกแล้วพี่น้อง นี่ครับ แปลงที่เขาปลูกใหม่ ก็ติดกันไหมล่ะครับ มันก็ปลูกได้ประมาณ2 อาทิตย์แล้วครับเนี่ย ก็เกิด กำลังขึ้นน้ำใส่มันแห้งพี่น้อง มันเลย เฮ็ดหลายบ่ได้มันแห้ง น้ำเขาก็ใส่น้ำแผงโซล่าซื่อๆมัน บ่คือน้ำอันนั้นเขา สิประมาณ2 ไร่เนี่ยนะครับ แต่ว่าถ้าแม่นมันน้ำดีพี่น้องเอ้ยปลูก ได้หลายก็สิได้อยู่ละ น้ำมันบ่ พอ แปลงนี้เกิดดีอยู่พี่น้องนี่ พี่น้องสังเกตว่าตัวนี้ไถ พรวนดินไว้ ทรงดีอยู่ เกิดว่ามัน สุนัวผลแล้วครับซุ่มเฮา เอาใส่ ได้แล้วก็สิประมาณ2 ไร่ นี่ครับ แนวกำลังขึ้นน้ำพี่น้อง มันแรงหลายได้ขึ้นน้ำใส่เอาปลูกในร่องครับพี่น้อง ปลูกในร่อง ยกร่องขึ้นแล้วก็ปลูก น้ำหองมันพอได้เขาน้ำขึ้นก็ง่ายครับใส่ปุ๋ยก็ง่าย ขึ้นน้ำใส่ปุ๋ยก็ง่ายกว่าเขาบ่ยกร่องถ้าเขาปลูก ถ้าเราปลูกกันแบบบ่ยกร่องนี่ผมทดลองเบิ่ง มันขึ้นน้ำนานนานพอครับ เนี่ยพี่น้องน้ำโซล่า ครับ ไหลซับนี่แหละพี่น้อง แดดออกก็จังไหลแดดบ่แดดออกมันก็ บ่ไหล แดดบ่ออกมันก็ไหลค่อยๆ นี่ตัวเขาปลูกใหม่แล้ว ด้านเทิงพุ่นเป็นเขาแนมเห็นอยู่เนี่ยมันเป็นหญ้า กิมนี่นะครับ ข้างนั่นก็งามเหมือนกันล่ะครับ ถ้าแม่นมันน้ำดีๆผมก็สิปลูกได้อยู่ประมาณ5-6 ไร่พุ่นล่ะครับเนี่ย ย่านน้ำมันบ่ทั่ว ปลูกหลายมันก็สิบ่งามคือเก่า ถ้าผู้ใดสนใจพันธุ์นะครับเด้อที่แนมเห็นนั่นล่ะ ก็ติดต่อหมายเลขโทรศัพท์ได้ครับ 094 ครับ 392 7764 นะครับเด้อ 094 392 7764 สนใจก็ โทรมาสอบถามมันก็ได้ครับ มันสิเหลือหน่อยเหลือหลายส่ำใด ติดต่อพูนแสวงฟาร์มครับ เอาคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้สักวันครับพี่น้อง สวัสดีครับ